ต่อไปพบกับน้องกู๊ดV10
จะร้องไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเจ็บหลังวันนี้
อ๋อขอโทษนะปั๊มแบบว่ากู๊ดบอกว่ากูเจ็บหลังแต่กู๊ดไม่ได้เจ็บเสียง
เห็นแล้วเมื่อกี้ขนลุกเลย ทำไมอ่ะ
ดูเดิน
ร้องอะไร
พูดเดิน
ปรากฏ
ปั๊มมัน
กู๊ดแบบ
ปวดห้องน้ำพอดี
อัดมาเลยนะไม่ต้องแอป แล้วสัตว์สามอะไรจะได้รู้ว่าสองเพลงเอาอยู่ไม่อยู่
ไม่ขาวขนาดนี้ ขาวมาก
รองเท้าเหรอ
I believe the children are our future. To them well and let them lead the way. Show them what a beauty that possess inside. Give them a sense of pride to make it easier.
แต่เจ๊เก็บราย ละเอียดดีนะ
Let the children's laughter remind how we used to be. Everybody's searching for a hero. People need someone to look up to.
Everybody.
I never find anyone who fulfill my needs. A lonely place to be. And so I learned to depend on me. I decided long ago never to walk in anyone's shadow. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all. It's easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. I believe the children are our future. To them world and let them lead the way. Show them all the beauty that possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter Reminds how we used to be. I decided long ago never to walk in anyone's shadow. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside me. The greatest love of all, it's easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. And if by chance that's precious grace that you've been dreaming of leads you to a lonely place, fire strong in love.
7 6 5 4 3 2 1 0หายใจลึกๆต่อ คุมดีๆคุมดีๆเย้ ขอหน้าด้วย อ่ะ
สักว่าหวานอื่นไม่เหมือนแสงไม่เหมือนแมนพจมานที่หวานหอมกลิ่นประทีปเปรียบดวงพวงพยองอาจจะน้อมจิตน้อมด้วยลมลมจะเจรจาหวานเหมือนเทียนเหมือนน้ำตาลที่หยดเธอมีวาจาพันนั้นดาวออกมาอย่างหยดย้อยมันฟังดูดีตอนที่มันนานๆที่ได้ฟังมันการจะฟังตอนได้ฟังเป็นครั้งที่100ขอที่เธอขอที่เธอ ช่วยทำเหมือนว่าจะ บอกว่าจะรักก็รักจริงเธอให้จริงเธอ ให้เหมือนที่พู ดมา ทำให้ฉันเห็นสักครั้งหนึ่ง น่าโลลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้มดังดุดดื่มบรเพชรต้องแขดคมผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ใครฟังลมเบือนหน้าระอาเอ่ย ขอจีเธอขอจีเธอ ช่วยทำเหมือนว่าจะ บอกว่าจะรักก็รักจริงเธอให้จริงเธอ ให้เหมือนที่พูดมา ทำให้ฉันเห็นสักครั้งหนึ่ง จำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดอยากจะพูดอยากจะพลังก็ต้องทำให้ได้ไม่ได้น้ำชุดทุ่งมันจะพูดทำไมทำไม่ได้ก็ไม่ต้อง ขอจีเธอขอจีเธอ ช่วยทำเหมือนว่าจะ บอกว่าจะรักก็รักจริงเธอให้จริงเธอ ให้เหมือนที่พูดมา ทำให้ฉันเห็นสักครั้งหนึ่งเธอขอจีเธอ จะบอกว่ายังไง ทำให้ฉันเห็นสักครั้งหนึ่งเธอให้จริงเธอ ให้เหมือนที่พูดมา ทำให้ฉันเห็นเธอจำมันที่มองเอาไว้ได้ไหม สักว่าหน้าไหนใช้คำหวาน จะไม่ขอพบผ่านให้เสียหูดีแต่ปากเปล่าเคยทำให้ดูมันมาคู่แค่เฮาเปล่ากัดเอ่ย
ตัวบนจบตัวบนนี่มันทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยไอตัวจบมันเหมือนแบบเพลงจบไปเลยเนาะ
จบตัวบนดิ เออจบตัวบนได้ไหม
จะได้รู้ว่าจบ
มันห้วนมามันห้วนมากเลย
อย่างนั้นมันไม่มีที่มาที่ไปเนาะ อ่ะจบแล้วเหรอ จริงๆก็จบแบบนี้เนาะจริงๆเขาก็จบแบบนี้
โอ้ยเละมาก
จบท่อนแต่ละอันอ่ะ นึกว่าห่างมันสั้นไปไม่รีบ
เพลง
ตรงได้ไหมร้องไงนะ ที่โม้เอาไว้ได้ไหมอ่ะ
เอาไว้ได้ไหม
ได้ไหม อย่างนี้ก็ได้นะ
ก็ดี
ดนตรียาวเหลือเยอะแยะ
แล้วเก่งนะร้องมาแล้วแบบยังคุมได้อะสองเพลงถ้าครูการร้อง Greatest Love เสร็จก็แบบ โอเคพอก่อน
จะออกเลยเมื่อกี้
ไม่อย่างเงี้ยต้องซ้อมอย่างเงี้ยต้องใส่แบบต้องซ้อมอย่างเงี้ยตลอดอะกู
ยืดเลย
Greatest Love ก็เกือบดีแล้วนะอีกนิดเดียวมันเหมือนแบบมันอะไรวะ มันบอกไม่มันดีอะแต่มันแบบมันอะไรนะ
จะได้เลิฟอะไร
มันกรูฟเหรอ
มันแข็งมาเลิฟอ่ะ
หน่อยนึงอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊ก็จัดการ
ไม่นอนหรอก